สวัสดีครับ แต่ก่อนนะครับเวลาที่เราคุยกับ ChatGPT แล้วได้คำตอบมานะครับ ถ้าเราต้องการจะเอาคำตอบนั้นนะครับ ไปสร้างเป็นไฟล์ Word นะครับ เราก็จะต้องทำการ Copy แล้วก็เอาไปวางนะครับ แล้วก็ไปบันทึกไฟล์ Word อีกทีนะครับ แต่ตอนนี้ ChatGPT ได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับ เราสามารถเอาคำตอบนั้นสร้างเป็นไฟล์ Word ให้เราได้เลย หรือว่า Excel ให้เราได้เลยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะลองให้ ChatGPT แต่งเพลงให้ก็แล้วกันนะครับแต่งเพลงนะครับ แล้วก็จะบอกเพลงว่าเป็นแนวไหนก็แล้วกันนะครับ เป็นเพลงพี่มันคนจนนะครับ ไม่มีเงิน มีแต่หัวใจประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กด Enter ไปเลยนะครับ ให้ เอ ไอ หรือว่า ChatGPT เนี่ยแต่งเพลงให้เราเห็นไหมครับ พอเขาแต่งเพลงนะครับ ได้เนื้อเพลงมาแล้วนะครับ ปกติแล้วถ้าเราอยากเป็นเพลงจริงๆ เราก็ไปที่ Suno เอ ไอ เนาะนะครับ ได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ ทีนี้เราอยากได้เนื้อเพลงทั้งหมดนี้นะครับ ใส่ลงไปเป็นไฟล์ Word เราจะใช้ prompt ว่าอะไรนะครับ หลังจากที่ได้เพลงแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็พิมพ์ต่อว่านะครับ ขอเป็นไฟล์นะครับเคาะวรรคแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ Word W O R D นะครับ ขอเป็นไฟล์ Word ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วลองเคาะ Enter เข้าไปนะครับ ChatGPT ก็จะวิเคราะห์ prompt ของเราว่าเรากำลังอยากได้อะไรนะครับ เราบอกว่าเราขอเป็นไฟล์ Word เขาก็จะสร้างไฟล์ Word ให้เราจริงไหม เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันเนี่ยนะครับ ฉันได้จัดทำไฟล์ Word ของเพลงเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณสามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ด้านล่างนี้เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ลองดาวน์โหลดดูครับ นี่คลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วก็พี่มันก็จนเนื้อเพลงนะครับ เห็นไหมครับ นามสกุลเป็น .docx นะครับ แล้วก็เลือกว่าจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับ กดเซฟเลยครับ พอเซฟเสร็จดาวน์โหลดเสร็จอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ไฟล์ Word ที่ได้นี่ไงครับ เราก็สามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนพร้อมอ่าปรับเปลี่ยนฟอนต์โทษทีนะครับเนี่ยเราจะใช้ฟอนต์อะไรนะครับเนี่ยไทยสารบัญนะครับ ขนาดฟอนต์เท่าไหร่เนี่ยก็เอามาปรับแต่งได้ตามปกติเลยนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องไป Copy วางเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ เราได้เป็นไฟล์มาเลยแบบนี้ก็ง่ายเลยใช่ไหมครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ ลองให้ ChatGPT สร้างไฟล์ Word ให้เราดูนะครับ ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ